<laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนจับลิงเลยว่าแก๊งกู ไอ้สายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาหมดหรือยังเอ่ย
หมดยังพี่หมดยังพี่คุยสิ
เอ้ามึงเป็นคนคุยอ่ะ
เดี๋ยวขอตัวแทนคนนึงก็ได้ครับมาคุยพอดีมีเรื่องสอบถามนิดหน่อยครับ
ไอ้แพนคุยดิ
คนสองคนอะไรเงี้ย
ครับ
พี่บอกไปดิพี่
ไอชุดหลาม
เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ได้ทำอะไรผิด
ชุดหลามมึงไปคุยดิ
ไม่ได้ทำอะไรผิด อยากสอบถามเฉยๆ อันนี้มาหมดแล้วเนาะจะได้คนอื่นได้ยินไปด้วย หรือว่ามีกำลังมาอีกไหมเอ่ย
น่าจะมีอีกครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอก็ได้
เฮ้ยอย่ามากันเยอะดิโอ้
แน่
มาเยอะเขาก็รู้หมดดิ
โดนตีแน่
ผู้หญิงนำซะด้วย
โคตรแมนอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ให้เจ๊ใหญ่เขาคุยเลยครับ
อาชาได้ยัง
ก็ทักไปหาเขานี่แหละเขาเลยบอกเดี๋ยวเขาประกาศเรียก
อ๋อ ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าไง
อยู่ไหนนะครับ
ตัวเออะตัวเออะรูปตัวเอขาวๆอะ
ผมถึงแล้ว
เข้ามาข้างใน
ตรงไหนกันนะ
ข้างในครับน้อง
ได้เลย
ครับ
เอาไปพี่นี่พอพี่
ไอ้สมโจท
น่าจะครบแล้วมั้งเวลานี้ครับน่าจะครบแล้วแหละ
โอเคเบื้องต้นนะครับผมเห็นว่าซิกซิกเพิ่งมาเนาะอยากจะแจ้งไว้ก่อนว่าเรื่องชื่อหรือนามสกุลนะครับขอให้เป็นแค่ชื่อและนามสกุลนะครับเราไม่เอาชื่อกลางแล้วก็ขีดเนาะ เดี๋ยวถ้าใคร ยังมีอยู่ก็ไปแก้ไขนามสกุลที่รูปดาวสีขาวส่วนใครที่เป็นชื่อกลางของในชื่อแจ้งผมข้างนอกนะครับชื่อการ์ดวอตนะครับ คนที่เป็นชื่อกลางนะครับที่ไม่สามารถแก้ไขได้ที่ติดอยู่ในชื่อนะ แจ้งส่วนตัวผมข้างนอกนะครับ อีกเรื่องนึงผมอยากจะถามว่าซิกซิก ชุดนี้ น่าจะเป็นชุดหลักแล้วผมอยากทราบว่า จะมาเล่นเต็มที่ที่นี้ เลยหรือยังมาเที่ยวเล่นอยู่ครับพอดีเมื่อวานก็ได้ยินมาคร่าวๆอยู่
อ่ามาหลักเลยครับ
มาหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นผมพูดตรงๆเลยว่า ถ้าผมอยากให้มาขึ้นแก๊งให้ชัดเจน ขึ้นได้ไหม ผมไม่เก็บเงิน ผมจะ protect ช่วงเวลานี้ให้คุณได้ฟาร์มให้คุณได้เล่น
โปรเทคกี่เวลาเท่าไหร่ครับ
แต่ขอ คิดว่าน่าจะประมาณ 20-30 วันครับ เดี๋ยวขอประเมินตามที่เราอยู่ภายในเมือง แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่อง story หรือเรื่องราวนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไร
ใช่พี่มอสคนเรามันเกินอยู่อะ
เพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่า มันก็มีหลาย ๆ กลุ่มครับ ที่อาจจะฟาร์มกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ย แต่ผมก็ต้องเอามาบีบให้ขึ้นแก๊ง แต่เราก็ช่วย protect ในส่วนนั้น อยากให้มันชัดเจนเฉยๆครับสำหรับคำว่า 66 ที่ WHAT multiverse
โอเคครับเข้าใจครับ
ครับผมเป็นไปได้ไหมถ้ามาขึ้นแก๊งเลย ส่วนสำหรับ 66 นะครับ ถ้าวันนี้ไม่มีคนที่ตกหล่น ไม่สามารถเข้ามาได้ ไม่สามารถเข้ามารับบัตรแก๊งในหลังจากนี้ได้ ผมขอเวลา 2 วันในการเข้ามารับบัตรแก๊ง โดยไม่เสียเงินค่าใช้จ่ายใด ๆ เพราะว่ามันเป็นการขึ้นแก๊งที่กระทันหัน
คือจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเฉพาะขึ้นแก๊งภายใน
ถูกต้องครับเพราะว่า
วันนี้ใช่ไหมคะ
ตามที่ผมเห็นที่ผมได้รับมาน่าจะเป็นการฟาร์มแบบรวบรัดตัดตอนโดยทั้งเปิดกาชาก็ตามแต่ หรือจะฟาร์มภายในเมืองก็ตามแต่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ นั่นแหละครับ ประมาณนั้น ผมอยากทราบจำนวนที่มาพร้อมกันที่นี่ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
คือตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดเลยอะค่ะ
ประมาณได้ไหมครับ
พี่น้องกูเอง
ก็สัก 40อะครับ
ใช่
ประมาณ
โอเค สัก40อาจจะมีป่าปลายเป็นคนในครอบครัวรุ่นน้องรุ่นพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
งั้นเป็นว่าถ้าได้40ผมอยากให้ขึ้น40ไว้นะครับ เพราะว่าที่นี่การเอาคนออก คนนั้นจะติด cooldown เพียง15วันณช่วงเวลานี้นะครับ จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ แต่ถ้าเอาคนเข้าจะเสีย1คน100,000ไม่มีการสลับสล็อตหรือว่ารักษาสล็อตนั้น ออกคือออกนำคนเข้าคือนำคนเข้าณตอนนี้นะครับ โอเคไหมเอ่ย ผมอยากทราบขอให้เรารวบรวมรายชื่อที่จะมาขึ้นแก๊งเพื่อรับบัตรแก๊ง คนไหนที่อยู่ ก็ยังไม่ต้องเขียนหมายเหตุไว้แต่คนไหนที่จะมาขึ้นแก๊งแต่ไม่ได้อยู่ในประเทศตอนนี้ แต่ภายใน2วันนี้จะมารับบัตรแก๊งเขียนหมายเหตุไว้ให้ผมหน่อย นะครับรวบรวมให้ผมหน่อย ตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้เลย
ใช่ครับ
คุยกันก่อนไหม
จากการ
อันนี้ขอเวลาคัดคนก่อนได้ไหมครับ
อันนี้ขอต่อรองได้ไหมคะว่าขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมเพราะว่า ตัวในแก๊งเองยังแบบยังไม่ลงตัวเลยอะค่ะเพิ่งมาจริงๆ
งั้นเป็นพรุ่งนี้
นายกขอเป็นหลังบัตรไก่หมดได้ไหมครับคือแบบเราก็จะต้องดูคนด้วยว่าใคร
หลังบัตรไก่หมดนี่คือ
ใช่
10 วันเลยนะครับ
คือเราจะต้องดูคนที่พร้อมแล้วไม่พร้อมด้วยครับเราก็ไม่รู้ว่าใครจะหลักแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับ
งั้นจริงๆด้วยตามระบบเมืองครับถ้าเราฟาร์มกันเป็นกลุ่มครับเราสามารถโดนได้เลยนะในกรณีที่บางคนอาจจะไม่มีบัตรไก่ครับ การปะทะมันไม่ได้วัดกันที่บัตรไก่ด้วยสิผมเกรงมันจะเป็นแบบนั้นไง เพราะว่าหลายๆแก๊งอะครับก็อาจจะได้รับงานในส่วนที่ต้องมาบีบคนขึ้นแก๊ง ในการที่ฟาร์มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเรามีบัตรไก่ไง พอเห็นภาพใช่ไหมครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นสมมติ สล็อตมันเต็ม40ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ามั่นใจแค่ประมาณ20คนใส่ไปก่อน
ได้ครับ
20แล้วค่อยเอาเข้าให้เต็มแต่ไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ไหมคะ
20 ผมให้เป็นการตัดสินใจเอาคนเข้าให้เวลา5วันได้ไหมครับในการที่จะไม่เสียค่าใช้จ่าย
โอเค
ได้5วันเอา5วันก็ได้
ได้ค่ะ5วันก็ได้ค่ะ
ได้ครับ เป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ขอเป็นจำนวนที่ชัดเจนที่จะมารับบัตรแก๊งขึ้นแก๊ง แล้วก็นับจากพรุ่งนี้5วัน66มาขึ้นคนไม่เสียค่าใช้จ่าย โอเคไหมครับ
หลังจากพรุ่งนี้จะเป็นภายในวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่5ครับ
โอเคค่ะงั้นถ้าภายในวันที่5เที่ยงคืนจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเอาคนเข้าแก๊ง
ครับแต่พรุ่งนี้ต้องมาเปิดแก๊งนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับวันนี้ แล้วผมจะแจ้งว่าบัตร ของ สิทธิประโยชน์เติมกาชาแก๊งนะครับ66จะไม่ได้ในส่วนนั้นจะได้เป็นบัตรไก่นะครับที่เติมกาชาเป็นรายบุคคลนะ โอเคไหมครับเพราะว่าผมขอสงวนให้สำหรับแก๊งที่มาขึ้นแก๊ง1แก๊งต่อ1บินครับ สำหรับแก๊ง
โอเคค่ะ
ครับซึ่งกาชามันจะหมดวันพรุ่งนี้นะครับ ผมแจ้งให้ทราบก่อน
เขาเรียกมาขายกาชาหรือเปล่านี่
มีเรื่องสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
มี
ไม่มีครับ มีปะพี่ภูมิพี่
แล้วมีอะไรแบบสนับสนุนแก๊งใหม่อะไรพวกนี้บ้างไหมฮะ
เรื่องสนับสนุนแก๊งใหม่ทางเราไม่ได้มีเลยครับ มีเพียงแค่ถ้าแก๊งที่เข้ามาใหม่แล้วเจตนาที่จะขึ้นแก๊งจริงๆอะครับ เราจะช่วย protect เรื่องของเรื่องราว story หรือว่าการซื้อเรื่องต่างๆครับ เราอยากให้เติบโตแล้วพร้อมที่จะเล่นจริง ๆ ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องทำให้เห็นหรือว่าชัดเจนนะครับ ในส่วนของแก๊ง เพราะว่าสุดท้ายแล้วตามที่เราเห็นเลยครับเมืองนี้มันไม่มีสภาครับ แต่มีเพียงแอดมินที่ช่วยในการควบคุมความเสียหายให้มันไม่เลยเถิดหรือ
โปรเจกต์
มากจนเกินไป
เดือนหนึ่งเว้ย
สุดท้ายแล้วถ้าเราเป็นประชาชนแล้วเราโดนแก๊งอะครับ มันจะไม่มีการเจรจาหรือใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะว่าผมจะช่วยเหลือหรือ protect ส่วนมากก็แค่แก๊ง
มาคุยอะไรกันอะเออตามนั้นแหละแพน
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดี
ไป ไปแลนด์ไปแลนด์ครับขอบคุณนะครับ
แลนชมพูใช่ไหม
ครับ
ไอ้เหี้ยส้ม
ครับพี่
มึงจะเล่นปะเนี่ย
ไอ้
เออมาก็มาช้าไปก็ไปเร็วจะเอาไง
จริงเลย
คือเมื่อวานผม
จริงเลย
ปวดหัวไง
ปวดหัวเหี้ยอะไรบ่อยนะก้าเล่น story ก็
พี่
เป็นไข้เหี้ยเป็นโรคเหี้ยอะไรเนี่ยกลัวกลัวกลัวเหรอ
ไม่กลัวครับ
เหี้ย
ผมก็เออเมื่อกี้พี่เกือบหายหมดตัว
ไอ้เหี้ยเบิร์คนที่ไหนวะเพื่อน
โหลมึงคนไหนอะ
ไปด้วยครับด้วยครับรถใครว่างครับรถใคร
ไม่ได้มีที่ให้เบิร์กหรอเนี่ย
ก็ดีนะ แล้วแต่คนชอบอ่ะชอบ
โอ้แล้วตูดเทาเยอะด้วยไง protect เดือนหนึ่งไม่แต่ตูดเทาผมว่าเขาไม่น่าตีกันหรอกมั้งเพราะเขาอยู่กันทั้งสามแก๊งอะถูกปะล่ะผมจะเป็นกลายเป็นสี่แก๊งก็เราอยู่ร่วมสุขกันก็ได้มั้งเออคืนนี้กูไม่นอน เนี่ยใส่ไฟกูอีกแล้วแคว
งั้นแทนว่า
ไปชงกาแฟกินก่อน
ส่ชื่อแค่ขั้นต่
เรือตกปลาแม่งทั้งวันทั้งคืนเลยเฮีย
ำที่เหลือค่อยเอาเข้าทีหลัง
เออเหนื่อยแกเอ้ยใครอะแอล
ฮะ
ใครอะ
กูเอง
กล้วยไง
พี่
โอ้ยเฮียไอเด็กเฮีย
ผมจะไปเปิดกาชาก่อนได้ไหม
เออ จะไปเปิดอ่ะไปปะ
เราคุยกันก็ได้
โอเคกูไปกับมึงนะกล้วย
เพื่อนมาดิเพื่อน ไอ้เบิร์ด
แอน เดี๋ยวผมมานะผมไปแก้ชื่อให้เขาก่อน
ใครจะไปวะ
ไอ้แบ็คพี่
เดี๋ยวผม
เอ้ยคุยกันก่อนดิ
ได้พี่
สวัสดีครับพี่พีเอสสวัสดี
เอาไงดีพี่ครับพี่คูมาพี่ชาย
มันธรรมดามอกที่เนี่ยมันถ้าอยู่กันเกิน10 คนยังไงเขาก็ต้องปีไปขึ้น
ใช่มันต้องขึ้นอยู่แล้วทีเนี้ย
ใช่ โปรเทคพี่ว่าน่าจะได้30
ผมต้องมาดูเรื่องผมว่าเราไม่น่าโดนอะไรหรอก
ใช่ไม่โดน
เพราะว่าเขาสูตรเทามี3ก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้ตีกันนี่ถูกไหม
ถ้าเราไม่ไปกล่าวไม่ไปใส่แก๊งอื่นอ่ะมันไม่มีมันโดนยากที่เนี่ย ถ้ายกเว้นเขาหมั่นเราจริงๆนะ
เอาแล้วไง
รู้มาวิ่งเข้าไปจีบสาวมั่วอยู่
ไม่หร อก
ไอ้เราไปทำอะไรเขา
โปรเจกต์เขาโปรเจกต์กี่เดือนเดือน
ไปมาแล้วว่ามันจะโดนอะไร
เราอยู่ของเรานิ่งๆอ่ะไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องสนใจใครอยู่แค่เฉพาะแก๊ง
ไปก็ครับมาก็ครับมันจะโดนเหรอเพื่อน
ไม่น่าโดนซื้อเรื่องแบบปัญญาอ่อนนะ
ไม่กูอยู่นู่นกูว่าครับนะ
มือ
ปั่นจริง
ไม่ผมว่าไม่โดนหรอก
ไม่โดนหรอ
ทีเนี้ยแล้วทีนี้เราจะคัดคนยังไงดีวะ คนเราผมน่าจะส่งไปแค่20ก่อนปะไอแพน
ขั้นต่ำ10ก็พอมั้ง
พี่ เสนอนะ
เออ
เปลี่ยนสีสูตรก่อนไหม
เปลี่ยนทำไมไม่ต้องเปลี่ยน
ว่ามันไม่เป็นไรเว้ย
มันจะโดนเปล่า
ไม่โดนจะโดนอะไรเนี่ยมาคือหน้า
ก็โดนก็ไล่ต่อย
สูตรเทาสามแก๊งเขาไม่ตีกันนะเพื่อน
โดนก็ ใช้หมัดบวก5ดิวะ
เขาจะอุ้มอะไรแล้วหายวะกูถาม
ซิกลงไปเขาเปิดเราทำไงพี่เขารวม
ไม่ก็คือจำได้ไหม feel หมัดเปล่าอ่ะยิ่งมีหมัดเปล่ายิ่งดีเว้ย
พี่ feel หมัดเปล่า จริงพี่
มึงก็ต่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วกูเจ็บ
สนับผมไงสนับโดนสวน
ไม่รู้แล้วบอกจะไม่เอาแต่ตอนนี้คือแบบกะวัดแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกเชื่อกูมันไม่มีอะไร
แต่กะวัดแล้วตอนนี้
มีแต่วัดสุดอะ ไปกินมากไปมาแล้วว่าแค่นั้นแหละ
พี่ว่าเปิด40แล้วก็ มันมีเวลา5 วันค่อยๆทยอยคนเข้าก็ได้รอเราก็ลองเลือกดูแค่นั้นเอง
โอเคครับ ทีเนี้ยคนเก่าๆเห็นกลับมา จะมาเล่นจริงจังหรือเปล่าเวลายังไงบ้างก็แจ้งผมด้วยละกันผมเอาเวลาเป็นหลักอ่ะ ใครเวลายังน้อยอยู่ก็ไม่เอานะผมอยากได้เวลาคนที่มีเวลาจริงๆเพราะว่าที่ยืดหยุ่นได้ด้วย บางเวลาแบบ เข้าใจใช่ปะมันต้องเวลาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรื่องคนเดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนแล้วกัน ผมมีเวลาอยู่เท่าไหร่อ่ะแฟน
ก็พรุ่งนี้ต้องเอาอะไรชื่อมากูอยากให้มึงคิดเซต10มาแล้วก็20คนมาเผื่อ10คนแล้วเขาไม่ยอม
คือกูต้องมีเซต10กับเซต20ถูกปะ
ใช่ รอขึ้นพรุ่งนี้แล้วก็ที่เหลือเนาะค่อยเพิ่มทีหลัง
พวกเรามีแต่เซตอะไรนะที่ชอบพูดกันนะ
เซ็ตหยอ
เซตยอ
พาม
ก็แหละ
แต่พี่ว่าถ้ามีโปรเทคเดือนหนึ่งอะอยากให้แบบช่วงบ่ายมากันเยอะมากกว่านี้วันนี้มีอยู่แค่7-8 คนเองถ้าแบบใครว่างจริงๆอะมันต้องช่วยกันอะต้องรีบเร่งอะ
ไม่สไตล์เดิมนะครับรับคนมีเวลา
ใช่
ใช่ใช่ต้องคนแล้วคนไม่มีเวลาเอาไงอ่ะ
แล้วแต่ม็อกเดี๋ยวม็อกก็จัดการเลยเนาะคิดเลย
คนไม่มีเวลาก็เหมือนเดิมไงเจอหน้าเราก็ทักกันเหมือนเดิมแต่แค่ไม่ได้ใช้สูตร
มึงมีเวลาปะเนี่ยพุทธ
ไอพี่
มีเวลาเปล่า
มีดิ
เออ ก็กูจะหาเซต10เซต20ก่อนละกัน แล้วจะทำให้ว่างอีก20แล้วเราก็ค่อยมาคัดอีกทีละกัน อยากเห็นต่อไปนะตอนนี้เวเรามาเป็นเวแบบเนี้ยก็มากันหน่อยแล้วกัน ยืนแลนให้น้อยแค่นั้นเอง ง่ายๆสีสูตรเอาเป็นสีเดิมถูกต้องไหม
อืม
สีเทา
พี่แพนแล้วมันมีพวกใช้คำว่าครอบครัวได้ป่ะเขามีให้ขึ้นเป็นครอบครัวด้วยใช่ไหม
ไม่มีนี่ มีหรอ
เมื่อวานผมเห็นคนใส่ชุด ถามว่าแก๊งไหนเขาบอกไม่ใช่แก๊งเขาเป็นครอบครัวเขาทำชุดมา
มันเป็นชุดครอบครัว
เขาแบบทำเป็นชุดครอบครัวแต่ว่ามันอยู่กันไม่ถึง10อะ
เออ
สวัสดีครับพี่บิลลี่โอ้โหปั่นอะไรพี่บิลลี่ของวันนี้
เฮ้ยใครอ่ะ
ชัดเจน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวตามเราขอนี่เลยพี่
ว่าเสมือนใช่สัตว์
แล้วชื่อทวิตอะซามูด้วย
เสมือนเลย
ใครเขาหาทำไว้เฮียไอสัตว์ไม่ไอเฮียเอ้ยแล้วเหมือนเป๊ะเลยนะหาทำเด้อไอเฮียไอสัตว์แล้วชื่อซามูด้วยไงใครวะใครมันว่างวะ
หรือเปล่าตัวจริง
ตัวจริงหรือเปล่าพี่
เขาเรื่องเลยในชื่อซามูอยู่
ว่าปั่นไอ้เฮียใครมันหาวะไอ้เฮียหาทำนะไอ้สัตว์ปะพี่คุมะเราต้องไปโพลกันจ้าว่าเสียเวลาไปแล้ววันเนี้ย
ใช่พี่แต่ผมขอตัวไปแก้ชื่อตรง
เออใครไปแก้ชื่อไปเหมือนคนเราจะน้อยๆหน่อยว่ะช่วงเวลาเนี้ย
เวลานี้น้อยแล้วตอนไหนเยอะวะเพราะตอนบ่ายก็ไม่เยอะนะ
ตอนนี้เยอะสุดแล้วนะ
ตอนนี้เยอะสุด
ใช่มันถึง40ยังไงวะเนี่ยกู
ไม่น่าถึง
ไม่ถึง
ไม่ก็กำหนดเวลามาเลยว่าจะฟาร์มกันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงมันจะได้จัดการเวลานอนกัน
ไม่ครับไม่มีครับ24
ไม่มีครับ24
เราฟาร์ม24 ชั่วโมงฮะ
ตื่นตอนไหนก็มาเลยตอนเนี้ย
แค่นั้น
ไอ้เหี้ยไหม
กูทำงานเสร็จปุ๊บอาบน้ำเข้าเลยตกปลาเลย
ไม่แต่ช่วงเช้าแบบคนมันจะน้อยพยายามแบบ ถามกันว่าใครจะไปฟาร์มอะไรอะคือแบบช่วยกันฟาร์มอะแล้วก็
ไม่ผมว่าตอนเนี้ยที่ยืนหลักคือตกปลาพี่หายผมว่าง่ายๆเลย เราจะไม่ยืนแลนอะที่ยืนคุยของเราคือที่ตกปลาโอเคไหมทุกคน เดี๋ยว
โอเคครับ
ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยตรงนู้นต่อก็ได้กูว่าเสียเวลาว่ะถ้ามายืนคุยตรงเนี้ย
จะไปพี่
ไปเราไปโพกัญชา
แยกแก้ชื่อกัน
เอ้ยขอไปรับแม่แป๊บนึง
พี่ใครเอาไปกัญชาไปหน่อยผมจะไปแก้ชื่ออะ